สวัสดีนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีคนเข้ามาเนาะ ยังไงเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ รอสมาชิกเข้ามาก่อน ไม่รู้ว่าจะมีคนเข้ามาฟังหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ลองลองไลฟ์ใน YouTube ดูนะครับ ก็วันนี้มา มาพูดคุยกันนะครับใน ในไลฟ์ YouTube นะครับ คุยเรื่องไรน้ำนางฟ้ากันเนาะนะครับ ว่าไรน้ำนางฟ้า อายุ วันหนึ่งวันสองวันสามวันนะครับ ลักษณะเป็นยังไงแล้วก็ใช้ประโยชน์ยังไงเนาะเผื่อใครที่กำลัง สนใจอยากจะเลี้ยงไรน้ำนางฟ้า นะหรือคนที่กำลัง เพาะปลาอยู่นะครับเราอยากจะได้ไรน้ำนางฟ้าไปใช้ประโยชน์นะครับสามารถที่จะ อยู่พูดคุยทักทายกันได้นะครับนะอันนี้เป็น ช่องปลากัดไทยนะครับมาไลฟ์สามารถคุยแชทนะครับ พูดคุยกันได้นะครับระหว่างนี้คือใน YouTube เนี่ยไม่ค่อยได้มาไลฟ์เท่าไหร่ นะฮะตอนนี้ที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นไรน้ำนางฟ้าแต่ละ แต่ละช่วงวัยนะครับแล้วก็คนละสายพันธุ์ด้วยนะฮะ สอบถามกันได้นะครับเผื่อใครที่ กำลังคุย กำลังดูอยู่นะครับ มีไหมเอ่ย มีใครกำลังดูอยู่ในไลฟ์บ้างนะครับ กดหัวใจให้หน่อยนะครับแล้วก็ <coughs> เข้ามาพูดคุยทักทายกันนะครับวันนี้ช่องปลากัดไทยมาไลฟ์ คุยเรื่องไรน้ำนางฟ้านะครับเผื่อมีคนสนใจนะครับ กำลังสนใจใช้ประโยชน์จากไรน้ำนางฟ้านะครับจะเอาไว้สำหรับอนุบาลลูกปลาวัยอ่อน นะหรือว่าอยากจะเลี้ยงสำหรับปลาโตนะครับ เนาะเข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้นะครับพี่นะ คุยกันได้เลยนะครับเนาะในแชท นะครับ ใครที่เข้ามานะครับส่งเสียงหน่อยครับผมไม่รู้ว่า แค่เผลอเข้ามานะครับ <laughs> หรือว่าตั้งใจเข้ามานะครับยังไงวันนี้คุยเรื่องไรน้ำนางฟ้าสอบถามได้นะครับสอบถามกันได้ว่ามันมันคืออะไรนะครับ นะแล้วก็ เอาไปใช้ประโยชน์ยังไงเนาะมีวิธีการเพาะเลี้ยงไหมนะครับเขาเพาะเลี้ยงกันยังไงนะครับยังไงก็ฝาก เข้ามาพูดคุยกันนะครับเนาะ นะครับ มีใครเข้ามาบ้างเอ่ยนะครับขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคนที่เข้ามาใน YouTube ไม่ค่อยได้ไลฟ์นะครับใน YouTube ไม่ค่อยได้ไลฟ์แล้วก็พี่ๆที่เข้ามาในไลฟ์แล้วเนี่ยยังไงฝากกดหัวใจให้หน่อยนะครับนะแล้วก็ จะให้ดีเลยนะครับเข้ามา คุยกันนะครับ ตั้งคำถามหรือสอบถามกันได้นะครับพี่ นะฮะวันนี้คุยเรื่องไรน้ำนางฟ้ากัน ที่เห็นอยู่นี้ก็จะเป็นไรน้ำนางฟ้า แต่ละช่วงวัยนะครับ แล้วก็แต่ละสายพันธุ์เนาะเผื่อใครที่กำลังศึกษาเรื่องไรน้ำนางฟ้าอยู่ ด้านหลังเลยนะครับ ตรงกลางเนาะจะเห็นว่าตัวเขาจะเล็กมากๆนะครับโยเยอยู่ อันนั้นคือไรน้ำนางฟ้าแรกฟักนะครับ อายุเขายังไม่ถึงหนึ่งวันเลย ออกจากไข่มาได้แค่ประมาณ สิบชั่วโมงนะครับ ลักษณะตัวเขาจะตัวเล็กจิ๋วมากๆนะครับ ตัวเขาจะเล็กประมาณน้อยกว่าหนึ่งมิลนะครับ น้อยกว่าหนึ่งมิล เพราะงั้นเนี่ย ไรน้ำนางฟ้าตัวเล็กแบบนี้เนี่ยเราจะใช้ในการอนุบาลลูกปลาแรกเกิดนะครับ ส่วนใหญ่เป็นแรกเกิดเลยนะฮะ ซึ่งสามารถใช้เลี้ยงไรน้ำนางฟ้า ใช้เลี้ยงไรแดงได้ตั้งแต่เปิดปากลูกปลาเลยนะครับ แล้วก็ไรน้ำนางฟ้าแรกฟักเนี่ยสามารถให้ลูกปลาได้ไปจนถึงลูกปลาเนี่ยอายุได้หนึ่งเดือนเลยนะครับ ถ้ากินต่อเนื่องนะครับ ลูกปลาของเราจะรอดเยอะนะครับ แล้วก็โตไว เนาะถ้าเกิดว่าเลี้ยงต่ออีกสักหน่อยนะครับ ใครที่มีน้ำเขียวนะครับ เลี้ยงไรน้ำนางฟ้าต่ออีกสักหน่อยหนึ่งนะครับ จะประมาณ ตัวนี้นะครับ ด้านขวามือนะฮะ ตอนนี้เลี้ยงได้ประมาณห้าวันเนาะ ประมาณ สี่ห้า วันนะครับ ด้วยน้ำเขียวนะฮะ ก็จะเป็นไรน้ำนางฟ้าสิรินธรนะ สายพันธุ์ตัวนี้ นะครับ สิรินธรนะนะครับ ลักษณะของเขา ก็คือหางจะเป็นแฉกนะครับ หางเป็นแฉกแบบนี้ นะครับ เห็นไหมครับ หางเขาจะเป็นแฉกสองแฉกนะครับ แต่ละสายพันธุ์ก็มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนกันนะฮะ อันนี้ ความยาว ประมาณหนึ่งเซนนะครับ ประมาณหนึ่งเซนเท่านั้นเองนะครับ เนาะ อันนี้หนึ่งเซนสามารถให้ปลาโตได้แล้วนะครับสำหรับใครที่เลี้ยงปลากัดอยู่นะครับ แล้วก็ปลาตัวโตๆนะครับ สามารถกินไรน้ำนางฟ้าวัยนี้ได้แล้ว นะครับ นี่เห็นไหม แล้วก็ประโยชน์ของไรน้ำนางฟ้านะครับ เราก็รู้กันอยู่นะครับ โปรตีนสูง แล้วก็มีสารเร่งสีโดยธรรมชาติค่อนข้างเยอะนะครับ เนาะ มีสารเร่งสีโดยธรรมชาติเนี่ยค่อนข้างเยอะเลย ดังนั้นใครที่เลี้ยงปลาสวยงามอยู่แล้วให้ไรน้ำนางฟ้าอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็สามารถที่จะ ช่วยให้ปลาออกมาสีสันสวยงามนะครับ แล้วก็โตไวด้วยนะครับ อันนี้เป็นสายพันธุ์ไรน้ำนางฟ้าอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ ลองมาดูอีกสายพันธุ์หนึ่งนะ อันนี้เลี้ยงประมาณเจ็ดวันนะครับ ดูตัวโตขึ้นนะครับ ดูตัวโตกว่าเมื่อสักครู่เนาะ เพราะว่าตัวนี้ โตได้ประมาณเซนครึ่งแล้วนะครับ ประมาณเซนครึ่งเนาะ ตัวค่อนข้างโตดีเลยนะครับ โตเร็วกว่าเมื่อเทียบกับสายพันธุ์อื่นๆนะครับ ตอนนี้โตเร็วมากๆนะครับ เนาะ อันนี้เจ็ดวันโตได้ประมาณเซนครึ่ง เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณวันละ หนึ่งถึงสอง มิลนะครับ หนึ่งถึงสอง มิลที่เขาจะโตได้นะครับ นี่ นะฮะ ตอนนี้ยังไม่เห็นไข่เลยนะครับ แสดงว่าเขายังโตได้อีกนะครับ เขายังโตได้อีก แล้วก็สามารถที่จะ มีไข่ได้เหมือนกันนะครับ น่าจะประมาณ สิบ วันขึ้นไปนะครับ เขาถึงจะเริ่มมีไข่เนาะ แล้วก็จะทยอยออกไข่เรื่อยๆนะครับ ช่วงที่เขามีมีมีโตเต็มวัยแล้วนะครับ เขาจะ สามารถวางไข่นะครับ แล้วเราก็สามารถเก็บไข่พวกนั้นเนี่ยเอาไปไว้ใช้ประโยชน์ เอามาฟักนะครับ หรือว่าเอาไปเพาะต่อได้นะครับเนาะ อันนี้คือไรน้ำนางฟ้านะครับ ลักษณะตัวเขาจะ หงายท้องนะครับ ว่ายน้ำบ่ายท้องแบบนี้นะครับ ว่ายน้ำหงายท้องแบบนี้เลยนะ ดูก็น่ารักดีนะครับ เผื่อใครสนใจอยากจะเอาไปเลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยงสวยงามที่บ้านนะครับ นี่เลยนะครับ อันนี้ก็เทียบให้ดูกันว่าสามสายพันธุ์นะครับสามสายพันธุ์ มีความแตกต่างกันยังไงเนาะนะครับเผื่อใครที่ยังไม่เคยเห็นนะครับ ก็ พามาให้ดูกัน มีอะไรสอบถามกันได้นะครับ เผื่อใครที่เข้ามาแล้วอยากจะสอบถาม นะครับ ก็ ประมาณนี้ครับผมนะฮะสำหรับไรน้ำนางฟ้า